นักเลงโบราณนามว่าโกศล ไกรฤกษ์ผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวทางการเมืองและยังเป็นนักลงทุนรายใหญ่ในตลาดหุ้นแม้ว่าจะจากโลกนี้ไปแล้วแต่ก็ฝากข้อคิดและมุมมองเรื่องการลงทุนไว้ได้อย่างน่าสนใจเช่นข้อคิดที่ว่าถ้าอยากสบายตอนแก่ต้องมีรายได้ประจำไว้กิน3อย่างคือต้องมีเงินฝากประจำเอาไว้กินดอกเบี้ยต้องมีบ้านให้เช่าเพื่อเก็บค่าเช่ากินตอนแก่และต้องมีรายได้จากเงินปันผลส่วนคติการลงทุนที่เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของตนเองก็คือคติที่1เสียดายดีกว่าเสียใจพูดง่ายๆก็คือถ้าไม่แน่ใจก็อย่าลงทุนถ้าหุ้นขึ้นไม่ได้ลงทุนก็ไม่เป็นไรอย่าเสียดายดีกว่าไปเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อแล้วมานั่งเสียใจทีหลังเพราะถ้าพลาดท่าจะเสียใจคติที่2อย่าโลภสมมติว่าฝากแบงค์ได้ดอกเบี้ย 5% แต่ลงทุนในหุ้นตั้งเป้าหมายว่า 20% ก็ต้องพอใจแค่นี้เพราะบางคนพอได้ 20% ก็ขอ 30% พอได้ 30% ก็ขอ 40% อย่างนี้ยังไงก็ไม่พอสักทีเลยไม่ได้ขายรอจนหุ้นตกก็ยังหวังว่าหุ้นมันจะขึ้นมาถึงที่เดิมอีกคติที่3ต้องรู้ไส้รู้พุงหุ้นคนที่จะซื้อหุ้นตัวไหนต้องรู้จักสินค้าของบริษัทนั้นทุกแง่ทุกมุมหุ้นดีราคาหุ้นก็จะขึ้นไปเองตามธรรมชาติเวลาหุ้นตกไปเจอหุ้นพื้นฐานไม่ดีก็ต้องกล้าตัดความเสี่ยงทิ้งคติที่4หุ้นขึ้นให้ขายหุ้นลงให้ซื้อพอหุ้นลงคนอื่นเขาเมินหน้าแต่นักเลงโบราณโกศล ไกรฤกษ์แนะนำว่าต้องติดตามความก้าวหน้าของบริษัทเมื่อมีความก้าวหน้าดีแต่ราคาต่ำไม่มีคนสนใจเราก็ซื้อเอาไว้พอหุ้นขึ้นคนแย่งกันซื้อเราก็ทยอยขายซื้อมาขายไปจะทำให้เราได้หุ้นมาเปล่าไม่มีต้นทุนเก็บเอาไว้ยกเว้นว่าหุ้นดีจริงๆเราก็ถือยาวเอาไว้กินปันผลคติที่5อย่าเล่นหุ้นแบบนักพนันการเล่นหุ้นต้องเล่นแบบนักบริหารต้องมีความอดกลั้นอย่าเชื่อข่าวลือ